น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยาแฟนโซนครับโซนของคนรักกีฬาและอยุธยา FC ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้เลยครับแหมลู่วิ่งใหม่สวยงามทีเดียวครับตอนนี้ปรับปรุงเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือแค่ตีเส้นเท่านั้นเองครับสำหรับลู่วิ่งยางของอยุธยา FC ทำให้ตอนนี้ครับแหมสนามต้องเรียกว่ามีมาตรฐานค่อนข้างดีทีเดียวครับสามารถจัดการแข่งขันในระดับชาติได้ไม่ยากเลยนะสำหรับสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและก็เช่นเคยครับมากันในวันนี้นะครับมาดูบรรยากาศการซ้อมของนักรบกรุงศรีครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนักรบขุนด่านนครนายก FC ในวันเสาร์นี้ครับ แล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอยุธยา FC บุก ยกพลบุกไปเยือนทีมม้าลำพองระยอง FC ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับแล้วก็สามารถบุกแบ่งแต้มมาได้สำเร็จครับเสมอกันไป2-2ครับทำไมตอนนี้อยุธยา FC ยังอยู่อันดับ 4 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระยองก็ยังอยู่ที่ 3 เหมือนเดิมนี่ฮะส่วนผลการแข่งขัน จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับลูกยิงประตูจะสวยงามสักแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามในช่วง Highlight of the Day นะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ Star of the Week ครับพาท่านไปรู้จักกับนักเตะต่างชาตินักเตะผิวสีของทีมอยุธยา FC ครับนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นนักเตะขวัญใจพ่อยกแม่ยกอีกคนหนึ่งครับ ศูนย์หน้าจอมพริ้วนะฮะผมกำลังพูดถึงอเดรฟอรารินดูโรซิมี่ครับนะฮะผู้ที่ยิงประตูให้อยุธยาไปเป็นกอบเป็นกำหลายต่อหลายประตูแล้วด้วยนะครับเรียกว่ายิงไปไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับอเดรฟอรารินดูโรซิมี่คนนี้ครับหรือว่าเจ้าฟอร่าที่แฟนบอลเขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาครับว่าเขาผู้นี้เป็นใครมาจากไหนครับและมาอยู่อยุธยา FC ได้ยังไงครับอเดรฟอรารินดูโรซิมี่กับช่วงนี้เลยครับ Star of the Week
5 4
Hey yo, excuse my Thai style. Let me show y'all how to slow it down like this. เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมา เธออยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆ ให้ลืมความเหงาอันตรธาน จะออกไปผับไหนดีที่ที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยาน ว่าถ้าเราจะดื่มทั้งทีใช่ว่า
สวัสดีครับ My name is Adefolarin Durosimi Gafar. I'm number 40. I play for Ayutthaya Football Club.
Let's slow it down little bit.
ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด
ช้าไว้นิดได้ไหมพี่
Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลงนิด
I started football very early when I was a kid. I started playing with my elder brother. He's my coach. I used to go to training with him at the pitch in Nigeria. He used to be my coach, and also I have a coach, Coach Alaba. Then after then, I go through so many academies like Awori United. Then after, I traveled to Cambodia. When I went to Cambodia, I played in the Premier League with Postel Football Club. So after 2 seasons, I traveled to Thailand and I played with Ratana Bandits Football Club, Division 1. So this year, now I'm in Ayutthaya Football Club, Division 1.
ครับฟอร่าก็บอกกับเราว่าเขาเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลมาเนี่ยตั้งแต่เด็กมากๆก็คือไปสนามกับพี่ชายของเขาเนี่ย คือทุกวันเลยนะครับแล้วก็เริ่มเล่น ฟุตบอลที่เป็นจริงเป็นจังเนี่ยกับหลายๆ Academy อย่างเช่นIvory Academy นะครับแล้วก็เล่นหลายๆสโมสรจากนั้นเนี่ยก็ได้มาค้าแข้งในลีก เป็นลีกสูงสุดของประเทศกัมพูชากับ Postel United นะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ที่นั่นมา 2 ฤดูกาลแล้วเขาก็ได้มาเล่นที่ประเทศไทยในดิวิชั่น1ก็คือทีมรัตนบัณฑิตหรือทีมอาแบกนั่นเองนะครับก่อนที่ในปีนี้เขาก็ได้มาจอยกับอยุธยา FC ครับผม
Yo, let me show you how we do this in Thailand. มีพระปลุกพระมีตะกรุดปลุกตะกรุด
After the Division 1 playoff with Abak, my former coach, Achan Kong, called me and told me because in the playoff with Rayong FC, the management of Ayutthaya Football Club came to see the game and they showed interest in me. They said they want me to come to Ayutthaya Football Club. So I decided to talk with my coach. So he told me the manager of Ayutthaya Football Club want me to come with my fellow teammate Jimmy Ebako. So we decided to come and see what the team have for us, and we saw the stadium. They told us about the fans and the Ayutthaya also, because I have friends in Ayutthaya also, so they told me Ayutthaya is a very good place. Like one of the player here before, I have Theodore, is my friend, so he told me everything about the team, that it's a very good team and they are lovely people. So that's why I decided to come to Ayutthaya Football Club.
ครับฟอร่าเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงที่มาว่าทำไมถึงได้มาอยุธยา FC ครับฟอร่าก็บอกว่าฟอร่าเนี่ย มาที่นี่เพราะว่าได้คุยกับโค้ชของเขาโค้ชที่ทำทีม อาแบกหลังจากที่จบซีซั่นแล้วเนี่ยนะครับก็คือก่อนที่จะจบซีซั่นเนี่ย น้าอ้วนผู้จัดการทีมของเราเนี่ยก็คือได้ไปดูฟอร์มของฟอร่าที่ เล่นเพย์ออฟกับระยอง FC นะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้าอ้วนก็ชอบใจฟอร์มของฟอร่าแล้วก็ได้ติดต่อไปทางโค้ชของฟอร่าโค้ชคนเก่าของฟอร่านะครับแล้ว ก็มีการได้พูดคุยกันแล้วว่าตกลงว่า โค้ชเนี่ยก็ได้พูดกับ คุยกับฟอร่าบอกว่าตอนนี้ อีบาโก้ก็คือกองหลังของเราที่อยู่ณตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกับฟอร่าเนี่ยก็ได้ตกลงที่จะมาอยุธยา FC แล้วก็ได้พูดถึงว่า แฟนคลับของเราเป็นยังไงแฟนคลับที่ดีเป็นยังไงที่ของเรามีอยู่ทั้งสนามการจัดการที่ดีเนี่ยฟอร่าก็จึงตัดสินใจว่าจะต้องมาอยุธยา FC ให้ได้ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ฟอร่าได้พูดออกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลย คนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ วันตรุษสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งตีละกาขึ้นเหล่าเต็งไปเปิดแบล็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่ง
To the fan club of Ayutthaya FC and to my fan club,
รถเมล์รถเบนซ์ก็เมา ไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
I
ขึ้น แล้วก็ลงขึ้นแล้วก็
would like to appreciate all their support for the team
ลง ออกกำลังกายมี
and all the good gestures of the fans towards us, the player. And we like to tell them that we are going to give 100% on the pitch and that they should continue to support us, that we are really proud of them, the way they come out to support us in matches, that we really appreciate it, and we'll give our best to make sure this team gets to the Division 1.
ครับฟอร่าก็ได้พูดส่งท้ายครับให้กับแฟนคลับของอยุธยา FC ทุกท่านนะครับว่ารวมทั้งแฟนคลับส่วนตัวอาจจะชอบฟอร่าเป็นการส่วนตัวแล้วก็แฟนคลับของอยุธยา FC ด้วยว่า คือเขาเนี่ยสัญญาแล้วก็ทุกคนในทีมอยุธยา FC สัญญาว่าเขาจะทุ่มเทให้ 100% เท่าที่เขามี อาจจะต้องแต่ในบางครั้งในบางจังหวะเนี่ยบางทีทีมเราอาจจะมีเสมอบ้างคือมันเป็นเส้นทางของฟุตบอลซึ่งเราก็ต้องเข้าใจแต่ในสนามเนี่ยเขาจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อตอบสนอง ที่แฟนคลับให้การสนับสนุนแล้วก็ขอให้มาสนับสนุนอย่างนี้เรื่อยๆไปเพราะว่า เขาพวกเราเนี่ยให้ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกมีกำลังนะครับ ถ้าเราอยากให้อยุธยา FC ไปดิวิชั่น 1เขาก็จะทำให้เต็มที่ 100% แต่ อย่างที่เราต้องคิดไว้เลยก็คือ เราก็ต้อง 100% ด้วยสำหรับกองเชียร์ครับในวันนี้เราก็ ต้องขอบคุณฟอร่าเอาไว้นะที่นี้ Thank you very much.
Thank you very much.
And see you in Division 1 together. Go to Division 1.
Okay, thank you.
Okay.
It's my pleasure.
ให้สุดต้องลงให้นิด Let's slow it down Some more. ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลงนิด นิด
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด
ครับและนั่นก็คือช่วง Sound the Week ครับกับอเดฟอรินรูโรซิมีครับปีกจอมพลิ้วแห่งอยุธยา FC ครับขวัญใจพ่อยกแม่ยกทั้งหลายครับยิงประตูให้อยุธยา FC ไปแล้วเป็นกอบเป็นกำครับหลายลูกทีเดียวครับนะแล้วก็เป็นประตูสำคัญสำคัญทั้งสิ้นเลยนะฮะเชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้จักนักเตะผู้นี้เป็นอย่างดีแล้วครับกับการพูดคุยที่ผ่านมาในช่วงที่แล้วครับช่วงนี้ครับ Highlight of the Day ครับพาท่านนะครับไปดูบรรยากาศการแข่งขันที่ระยองสเตเดียมครับกับการยกพลบุกไปเยือนม้าลำพองระยอง FC ครับผลการแข่งขันเรียกว่าสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจมากๆครับเสมอกันไป2-2ครับอยุธยา FC ได้ประตูจากพานุพงษ์ลำพุทธาและไพรัตน์ลิ้มเกียรติสถาพรครับรวมทั้งเหตุการณ์วุ่นวายเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะฮะบรรยากาศการแข่งขันวันนั้นครับจะสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจสักแค่ไหนครับใครที่ไม่ได้ไปติดตามชมกันในช่วงนี้เลยครับ Highlight of the Day
ได้เวลากอบกู้ศักดิ์ศรีเพื่อแดนนี้อยุธยา ร้อยรวมพลังศรัทธานักรบผู้กล้า แห่งฟุตบอลไทย ทัพอโยธยา ฟ้ายอยศยิ่งใหญ่หลวงพ่อโตคุ้มครองป้องภัยร้อยร่วมใจรักสามัคคี สู้ฝึกฝนกันมาเนิ่นนานสร้างตำนานผู้กล้าแห่งกรุงศรี ในนามอยุธยา FC สู้เต็มที่ไม่เป็นรองใคร น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC ให้ลือเรื่องกล่าวขานสืบสานด้วยคนรุ่นใหม่ เราทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำเพื่อใครเพื่ออยุธยา ลงสนามกันมาทั้งที ทำวันนี้ให้ไทยได้รู้ว่า FC แห่งอโยธยาถึงเวลาไล่ล่าคว้าชัยน้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC เส้นทางสายลูกหนัง สู่ทางฝันรางวัลแห่งชัย หมื่นพันล้อมรวมหัวใจ สู่จุดหมาย น้ำระบือคือนักรบผู้กล้า อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC น้ำระบือคือนักรบผู้กล้า อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC
ครับนั่นก็คือทั้งหมดของอยุธยา FanZone ในสัปดาห์นี้นะครับหวังว่าหลายท่านคงจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยครับกับทั้งรายการของเราไม่ว่าจะเป็นช่วง Sound of the Week ก็ดี หรือว่าช่วงHighlight of the Day ก็ดีนะครับในวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ครับอยุธยา FC มีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนักรบขุนด่านนครนายก FC ครับซึ่ง ผลการแข่งขันในถิ่นอยุธยาสเตเดียมเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับอยุธยา FC สามารถเปิดบ้านไล่ถลุงไปได้ถึง 5-0 ครับเชื่อว่าแมตช์นี้ก็คงจะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังอีกเช่นกันครับเพื่อทำคะแนนไล่บี้จ่าฝูงราชบุรี FC ซึ่งตอนนี้คะแนนห่างกับอยุธยา FC แค่ 5 แต้มเท่านั้นเองนะครับยังไงเสียก็ติดตามให้กำลังใจนักรบกรุงศรีของเราในวันเสาร์ที่ 7 นี้ครับเวลา 17:30 น.บัตรราคา 40 บาทนะครับติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทีมอยุธยา FC ครับหรือว่าอยากจะให้เราไปคุยกับนักเตะคนไหนในช่วง Star of the Week เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปโพสต์ความคิดเห็นกันได้ครับที่ www.ayutthayafc.com ครับติดตามแล้วก็ติดตามข่าวคราวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับรวมถึงอยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านทางหน้าจอ ATV ครับก็คลิกเข้าไปที่ www.newsatv.net ครับหรือเข้าไปที่ Facebook ของ ATV ก็ได้นะครับเข้า facebook.com แล้ว search คำว่าสถานีข่าว ATV นะครับ add มาเป็นเพื่อนกันครับติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านได้ทั้ง 2 ช่องทางทั้งเว็บไซต์แล้วก็ทั้งโน้ตบุ๊กขออภัยครับทั้ง Facebook ด้วยนะฮะวันนี้คงจะต้องลากันแล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันเช่นเคยทุกวันพฤหัสแบบนี้ครับกับอยุธยา FanZone ที่นี่ ATV เคเบิลทีวีของคนอยุธยาครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ